อีปี้ได้รับการถามนอกจากหลาย ๆ คนเลยที่เป็นลูกศิษย์ลูกหานะคะ เป็นทีมงานเป็นตัวแทนว่า นี่อย่างเขาจะขายดีให้อย่างเขาต้องคิดบวก อีปี้จะบอกว่าแต่ก่อนอีปี้ก็บ่เชื่อว่าการคิดบวกมันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น แต่หลังจากที่เรามาหัดคิดบวกเรามาหัดเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดูดโห มันทำให้เราไปต่อได้นั่นเอง ถ้าเขาคิดลบเขาไปต่อมาได้สักอย่างเขาเจออุปสรรคเขาเจอปัญหาเขาตีโพยตีพายเขารู้สึกว่าโอ้ปัญหามันใหญ่มาก ฉันคงผ่านมันไปไม่ไหวไอ้ยังเขาก็คิดลบเขาก็ตีลบเขาก็รู้สึกลบไปหมด มันจะทำให้เราไร้พลัง การที่เราจะเติบโตมั่งคั่งสำเร็จหรือล้มเหลวมันขึ้นอยู่กับพลังงานในร่างกายของเรา หรืออีปี้ฮ้องว่าคลื่น พลังงานหรือ energy หรือถ้าอีปี้จะฮ้องโดยรวมก็คือคลื่น ถ้าคลื่นมันแบบอยากทำอ่ะมันแบบอ่อนแอ มันแบบมีแฮงอ่ะมันท้อแท้ มันปวกเปียกอ่ะมันอ่อนดอยอ่ะมันจะทำอย่างแบบสำเร็จเลยไอ้อย่างที่เข้ามามันจะตีเป็นลบหมดเลย แต่ถ้ากลับกันเฮากลายเป็นคนที่คิดบวก บอกว่าเขาจะเจออุปสรรคอย่างอ่ะเขาบอกว่า อันมันไม่ใช่อุปสรรคมันไม่ใช่ปัญหา แต่มันคือหนทางที่จะส่งให้ฉันไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าต่างหากเล่าอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่าเปิ้นฝึกเฮาให้คิดบวก เปิ้นฝึกเฮาให้มีพลัง เปิ้นฝึกเฮาให้มีกำลังใจ เปิ้นฝึกให้เฮามองโลกในแง่ดี เปิ้นฝึกให้เฮามีเป้าหมาย การคิดบวกนะมันดีอย่างนี้ เนี่ยมันจะส่งเสริมทำให้เราประสบความสำเร็จนะคะในเป้าหมายที่เราตั้งไว้ แต่ตรงข้ามถ้าเราแบบคิดบวกเรากลับไปคิดลบ เขาจะหาเหตุผลมาสนับสนุนการคิดลบของเราในที่สุดเราก็จะมาถึงเป้าหมาย เข้าใจหรือยังเจ้าว่าเนี่ยอย่างเราต้องคิดบวกอย่างคนประสบความสำเร็จหรือกฎแห่งความสำเร็จของคนระดับโลกหลาย ๆ คนเลยเปิ้นถึงสอนให้เราคิดบวก นี่คือสาเหตุ